สวัสดีครับผม ด้วยพระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีน สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับทุกคน ประเทศจีนนั้นซื้อข้าวจากประเทศไทยทันทีเลย 500,000 ตันครับทุกคน 500,000 ตันโอ้โหเยอะแยะมากมายครับทุกคนในขณะที่ประเทศเขมรนั้น เยือนแล้วเยือนอีกนะครับผม แต่ก็ไม่มีการซื้อขายข้าวกันข้าวเขมรยังอยู่ที่ราคา2 บาท 3 บาทอยู่เลยครับทุกคนในขณะเดียวกันประเทศจีนเองก็ ตั้งขบวนต้อนรับ อย่างยิ่งใหญ่และก็ น่าตื่นตาตื่นใจนะครับก็เป็นหน้าประวัติศาสตร์นะครับที่ประเทศจีนนั้นก็ได้ต้อนรับ พระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยครับทุกคน ก็เป็นความสุขของประชาชนคนจีนและเป็นความตื่นเต้นของคนจีนด้วยครับทุกคน เหนือสิ่งอื่นใดครับทุกคน แน่นอนฮะพระองค์เสด็จเยือนสป.จีนครั้งนี้เพื่อเป็นการเจริญ พระราชไมตรีระหว่างกันนะครับระหว่างไทยกับสป.จีน ทำให้ ประเทศจีนไม่รอช้าครับซื้อข้าวไทยตั้ง 500,000 ตันนะครับทุกคนตอกย้ำ ความสัมพันธ์ อันแนบแน่นระหว่างไทยกับจีนนะครับทุกคนและก็การร่วมมือทางการค้าระหว่างสองประเทศไทยจีน แบบให้มีความ ก้าวหน้าและก็ขยายตัว เพราะว่าเขมรเองก็ ก่อนหน้านั้นก็พยายามแล้วนะครับในการเชื่อมสัมพันธ์และก็ค้าขาย เพียงแต่ว่า จีนเองก็ คนที่เข้ามาลงทุนในเขมร ส่วนมากก็จะเป็นจีนเทา นะครับ ไม่ใช่การค้าระหว่างกันระหว่างประเทศ ที่เป็นการค้าขายเกี่ยวกับ การช่วยเหลือ ประชาชนหรือว่าราษฎร ให้อยู่ดีกินดีแต่เป็นการสนับสนุนผู้มีอำนาจมากกว่า และก็ส่งเสริมสิ่งที่ไม่ค่อยดีและเป็นมิตรต่อเพื่อนบ้านนะครับก็คืออย่างเช่นว่ามี แก๊งอาชญากรสแกมเมอร์อย่างเงี้ย เนาะคอลเซ็นเตอร์ที่เกิดขึ้น ทุกคนก็รู้กันอยู่ส่วนมากจะเป็นจีนเทานะครับที่เข้ามาทำธุรกิจนี้ในเขมรนะครับ แต่สำหรับไทยกับ จีนนั้นแตกต่างออกไปอย่างมากมายครับทุกคนก็คือเป็นการค้าระหว่างกัน ลองคิดดูนะทุกคนข้าว 500,000 ตันผมไม่รู้เลยว่าทั้งปีหนึ่งประเทศลาวผมผลิตถึง 200,000 ตันหรือเปล่านะครับข้าวแต่ว่า จีนซื้อถึง 500,000 ตันจากประเทศไทยนั่นหมายความว่าถ้าประเทศลาวไม่สามารถผลิตได้ 500,000 ตันทั้งประเทศเลยเหมือนกับว่าซื้อข้าวของประเทศหนึ่งให้ทั้งหมดเลยแต่ว่าประเทศไทยนั้นมีการผลิตข้าวเยอะแยะมากมายอยู่แล้วครับทุกคนเนาะ มีการค้าขายในประเทศไทยเองการเอาแปรรูปแล้วก็ส่งออกหลายๆประเทศนะครับทีนี้จีนก็ซื้อ ข้าว ไทยแน่นอนครับทุกประเทศจีนเองก็การ บริโภคข้าวด้วยแล้วก็ สามารถเอาข้าวไปแปรรูปก็จะเป็นการส่งเสริมแล้วก็เพิ่มพูนเนาะต่อยอดราคาข้าวให้มีราคาสูงขึ้น เพราะว่าการเอาข้าวไปบริโภคอย่างเดียวก็คงจะจำกัดแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เอาข้าวไปเป็นแป้งไปแปรรูปเป็นขนมเป็นอาหารนู่นนั่นนี่ ที่แตกต่างออกไป ข้าวก็จะมีราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าการบริโภค หลายคนก็แตกต่างกันไปนะครับประเทศจีนก็เป็นประเทศหนึ่งที่แปรรูปผลิตภัณฑ์เก่งมากครับทุกคนมีสินค้าหลากหลายโอ้โหนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้น การค้าความร่วมมือระหว่างไทยกับจีนนั้นบอกได้เลยว่า หาใครเหมือนยากนะครับทุกคนประเทศที่เขาประเทศจีนเข้ามาอย่างลาวอย่างเขมรเนี่ยส่วนมากก็บอกตรงนะ มารับผลประโยชน์อย่างเดียว เนาะเพราะว่าเราไม่มี การส่งออกให้เขา นะครับผลิตภัณฑ์จากประเทศเราไม่มีสินค้าในประเทศเราไม่มีนะครับที่จะส่งให้เขาแม้กระทั่งข้าวเองนะ ก็ประเทศเราเองแค่ ผลิต นะ ปลูกกินภายในประเทศนี่ก็ไม่พอกินอยู่แล้วนะครับได้ซื้อจากประเทศอื่นมากินด้วย ขายได้ก็บางๆนิดๆหน่อยๆครับทุกคน อาจจะขายให้จีนได้ก็จะเป็นมันสำปะหลัง นะครับ และก็แน่นอนแหละในเรื่องของการสัมปทานอันนั้นผมมองว่ามันไม่ได้เกี่ยวเนาะ ไม่ได้จะเกี่ยวกับระบบการค้าการสัมปทานนี่คือเขาเข้ามา สัมปทาน เหมืองแร่ เนาะและก็ที่ดินต่างๆเหล่านี้สุดท้ายก็ ในความได้ประโยชน์ก็เขาได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับคนลาวบางทีอาจจะไม่ได้ผลตรงนั้นด้วยซ้ำเพราะว่าการ ประชุมสภาที่ลาวนะครับมีการแถลงว่าการเก็บภาษีจากการ ให้สัมปทานเหมืองแร่และก็สัมปทานอะไรต่างๆเนี่ยเก็บภาษีได้น้อยกว่าการเก็บภาษี บุคคล ทั่วไปด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่า คนลาวไม่ได้เปรียบในเรื่องการให้สัมปทานเลย นะอันนี้ในประเทศลาวนะครับส่วนในเขมรเองก็การส่งเสริมระหว่างกันก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของ ธุรกิจจีนเทามากกว่านะครับ ในเรื่องของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ที่เป็นขึ้นชื่อ เนาะในประเทศเขมร นะการลงทุนต่างๆก็ เอื้อต่อเหล่านายทุนอย่างเดียวนะครับไม่ได้เอื้อให้กับ ประชาชนนะถ้าเกิดเอื้อจริงคนเขมรคงไม่ได้ทิ้งข้าวไม่เอาข้าวไปเททิ้งไม่โยนทิ้งน้ำ นะครับและก็ไม่เอาข้าวไปกองเกลื่อนตามถนนแล้วก็ ร้องห่มร้องไห้นะครับ เสียอกเสียใจที่ราคาข้าวนั้นแค่2บาท3บาทนะครับ ก็ซึ่งแตกต่างกับประเทศไทยมากๆแบบมากๆนะครับ เมื่อพระองค์เสด็จเยือนสป.จีนปุ๊บ มีการค้า มีการซื้อขายข้าวถึง 500,000 ตันแน่นอนข้าวนี่ใครปลูกคงไม่ใช่นายทุนนะครับไม่ใช่ใครมาสัมปทานในประเทศไทยอย่างแน่นอนก็เป็นเกษตรกรชาวไทยอย่างแน่นอนครับปลูกข้าว แล้วก็ได้ขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นข้าวส่งออกอย่างประเทศจีน 500,000 ตันเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆครับทุกคนในประเทศไทยเองก็มีตลาดอยู่แล้ว มีการส่งเสริมกันอยู่แล้วเรื่องข้าวนะครับแล้วก็ส่งออกทั่วโลกแล้วจีนนี่ก็ กลายเป็น ตลาดใหญ่ๆตลาดหนึ่งที่รับซื้อทำให้สินค้านะผลิตภัณฑ์ข้าวจากไทยนั้น ก็เป็นราคานะครับ แม้ ราคาจะตกมันก็จะเพิ่มขึ้นเพราะการส่งออกตลาดมันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น ข้าวราคามันก็จะแพงขึ้นนะครับ มันแตกต่างเหลือเกินในเมื่ออย่างเขมรเนี่ยเขาเองก็พยายามเหมือนกันไม่ใช่เขาไม่พยายามนะแต่ว่าไม่รู้พยายาม ในรูปแบบไหนนะครับ แต่มันไม่เกิดขึ้นการซื้อข้าวจากประเทศเขมร ถึงทำให้ข้าวเขมรนั้นตกต่ำมากๆนะตันละ 2,000 บาทถึง 3,000 ถือว่ามันไม่รู้จะเอาอะไรไป ได้ทุนนะครับขาดทุนยับเยิน จนทำให้ เกษตรกรเขมรร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นความเดือดร้อน ของผู้นำเขานะมันเป็นความเดือดร้อนของ เกษตรกรตาดำๆนะครับก็คงไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรกับ ผู้นำเขา เขาอาจจะขายหน้าด้วยซ้ำที่เห็น เกษตรกรเขมรนั้นถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแล้วก็ร้องไห้โยนข้าวทิ้งมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เขาโกรธไม่พอใจด้วยซ้ำนะผมว่า จึงแตกต่างออกไปจากประเทศไทยนะเมื่อไรก็ตามที่ประชาชนนี่เดือดร้อนปุ๊บเนี่ย จะมีการค้นขวายการแบบว่าค้นหานะครับ ขนาด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ยังเสด็จไปประเทศจีนไปเยือนแล้วก็ ทำให้ จีนนั้น เห็นถึงสายสัมพันธ์นะครับ ก็เกิดการซื้อขายทันทีนะครับแน่นอนก่อนหน้านั้นก็มีการซื้อขายระหว่างไทยกับจีนมีมายาวนานเลยครับทุกคน เนาะสายสัมพันธ์อันแน่นๆแต่ว่ามันจะเพิ่มมากขึ้นนะตอนนี้ นะครับเป็นมูลค่ามหาศาล แล้วก็ตอกย้ำให้เขมรรู้ว่าที่เขมรนั้นน่ะเอามาเย้ยไทย นะครับ ว่าไทยกับจีนนี่โอ้โหเป็นไงเขาไม่เลือก ไทยเลยเขาไม่สนใจไทยเลยนะเห็น พระเจ้าอยู่หัวของเขมรเนาะ ยืนคู่กับประธานาธิบดี ของ จีนก็เอามาเย้ยประเทศไทยทำคลิปทำอะไรบอกตรงเลยตอนนั้นผมโกรธมาก คือคลิปที่พวกเขาทำมันแย่อยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้นะถ้าเขมรเขาทำเขาเย้ยหรือเขาขิงเนี่ยเขาจะทำคลิปทำคอนเทนต์อยู่แย่สุดๆโดยเฉพาะรูปภาพ คำบรรยายนี่บอกเลยว่าเห็นแล้วนี่เจ็บแสบมากเขมรทำนะครับทุกคน ก็คลิปนี้ผมก็นำมาฝากทุกคน ทุกคนก็ได้เห็นอยู่แล้วล่ะเนาะหน้าสื่อผ่านหน้าสื่อ ผมก็เอามาตอกย้ำให้เขมรได้รับรู้วันนี้ฮะของจริงอยู่นี่ไม่ใช่เขมรนะจ๊ะฝากไว้เท่านี้ครับทุกคน สวัสดีครับผม